สวัสดีครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับผม ART com นะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Soul Knight นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่านินจานะครับผมหรือ Assassin นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วแต่ใครจะเรียกเนาะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็คือหลักๆของมันเนี่ยคือ Assassin นะครับผม skin นี้คือ Assassin นะครับส่วนเมื่อเราเปลี่ยนไป skin อื่นก็จะเรียกตามชื่อมันนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครมันเนาะ โอเคไปหนึ่งกดผิดนะครับผม โอเคมาดูอันดับแรกครับ ค่า status หลักๆของมันเลยนะครับผม ค่า status ของเจ้าตัวนินจานะผมก็คือมีเลือดอยู่ที่ห้านะครับผม ส่วนเกราะมีอยู่ห้า mana มีอยู่สองร้อยนะครับผม ส่วนพลังโจมตีระยะประชิดมีอยู่อยู่ที่สิบนะครับผม โอเค มาดู skill ติดตัวนะครับผม skill ติดตัวก็คือ เอออะไรปะปัดกระสุนนะครับผมผมขอเรียกว่าปัดกระสุนแล้วกันนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะนี่ก็ลืมแล้วขอโทษจริงๆนะครับผมเมื่อเวลา skill ติดตัวของนี่ก็คือกระสุนของฝ่ายตรงข้าม เมื่อเวลามาหาเราเนี่ย ถ้าเรากดกดตีหรือกดปัดนะครับผมจะใช้อาวุธดาบหรือโล่อะไรพวกนี้นะครับผม จะเปลี่ยนจากไอ้จากการกระสุนของศัตรูเนี่ยจะกลายเป็นของเราเนาะและทำ damage แก่ศัตรูเองนะครับผมส่วนอาวุธติดตัวของเจ้าตัวนินจานะครับผมจะเป็นดาบนะครับ ซึ่งดาบตัวนี้ผมไม่รู้ว่าดาบอะไรกันนะ ชื่อดาบ แต่ผมขอเรียกว่าคาตานะละกันนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็อันนี้แบบเวลายังอัพไม่เต็มนะครับ แต่อีกอัพเต็มหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแบบสีเข้มนะครับผม มาดูรีวิวการ skill กันเลยนะครับผม skill ของตัวเออเออเจ้าตัวนินจา skill แรกครับผม Dark Blade นะครับผม อันนี้ถ้าชื่อผิดไปอะไรก็ต้องขออภัยนะครับผม เมื่อเวลากดใช้เนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้เราในระยะหนึ่งนะครับผมและเมื่อเวลากดใช้เนี่ยจะเป็นอมตะด้วยนะครับตราบใดที่เราเนี่ยยังไม่กดตีนะครับเออคุณกดใช้ไปเนี่ยคุณวิ่งจูปุ๊บแต่คุณกดตีเนี่ยก็คืออมตะคุณจะหายไปนะครับ โอเคมาดูว่าอันเนี้ยก็คือเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากดใช้ ulti ใช่ไหมครับผม มันจะวิ่งเร็วปุ๊บเห็นไหมแล้วเมื่อเวลาการจบการโจมตีครั้งแรกนะครับผม ไม่ว่าคุณจะถืออาวุธอะไรอะไรก็ตามนะครับผม มันจะปัดเป็นคลื่นดาบนะครับผมออกไปครับ เป็นคลื่นดาบออกไปนะครับทำ damage ข้อเสียหายที่จะมากน่าดูนะครับผม ส่วน skill สองก็คือ ส่วน skill สองตัวนินจาคือ Dark Programmer นะครับผม อันนี้ผมพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมใช้ Google พูดนะครับผม Google แปลให้ฟังนะครับ ซึ่งเวลากดใช้เนี่ยจะทำการเรียกลูกน้องมานะครับผมแล้วจะถืออาวุธที่เราถืออยู่ชิ้นแรกที่เราถือเท่านั้นนะครับผมนะผมคล้ายๆกระทานะครับ แต่กระทาก็คือจะใช้อาวุธชิ้นที่สองนะครับ อันนี้คือใช้อาวุธชิ้นแรกที่เราถือนะครับผมสูงสุดอยู่ที่สองตัวนะครับ โอเคนะผม ส่วน อันนี้ skill สองคือจะไม่เป็นอมตะนะครับ เวลากดใช้ skill ก็คืออันนี้ก็คือ จะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะใช้กับอาวุธซะมากกว่านะครับ จะไม่ได้แบบ เน้นบวกอะไรขนาดนั้นนะครับผม และผมก็ยังไม่รู้ว่า เจ้า buff เออ buff สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะช่วยเรื่องของเจ้าตัวนินจาได้เปล่าครับ ผมว่าน่าจะใช้ได้แหละมั้ง อีกส่วนหนึ่งไม่ได้นะครับ โอเคมาดู skill สามครับว่าเป็น skill อะไรนะ ส่วน skill สามครับ Immortality นะครับผม อันนี้ก็พูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยเหมือนเดิมนะครับผม ก็เวลา กดใช้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยล่องหนนะครับ monster จะไม่เห็นเรานะครับ ซึ่ง skill นี้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้บ่อยมากใน patch นี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่านะครับ ก็คือเวลากดใช้เนี่ย ก็จะทำให้มอน ไม่สามารถเห็นเราได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ เมื่อเวลา กดใช้เนี่ย เกราะจะไม่รีนะครับ และไม่สามารถเก็บตังค์กับ mana ได้นะครับ ตอนที่ล่องหนนะครับผม และเวลากดใช้ก็เป็นอมตะเหมือนกันนะครับผม การมองไม่เห็นก็คือคุณเป็นอมตะเลยครับ มองไม่เห็นนะครับผม และ แต่ข้อเสียก็คือเมื่อเวลาคุณติดพิษเนี่ย ถ้าคุณติดพิษนะ แล้วคุณก็กดใช้ skill ล่องหนเนี่ย ก็จะ ไม่ skill พิษจะไม่หายนะครับ ก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ buff effect พิษจะหายไปนะครับผม แต่ถ้าคุณแบบ กดล่องหนก่อน แล้วคุณก็ ไปเหยียบพิษเนี่ย พิษทำอะไรคุณไม่ได้นะ โอเคไหม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าคุณกดล่องหนแล้วตราบใด มันก็ยังอยู่ในระยะหนึ่งนะครับ ตราบใดที่คุณไม่กดโจมตีนะครับ ก็คุณก็จะล่องหนต่อไปนะครับ และ skill นี้สามารถทำ bug ได้ค่อนที่จะหลายอย่างนะครับ แล้วก็เมื่อเวลากดใช้เนี่ย จะทำการเพิ่ม damage ของอาวุธบางชนิดที่เราถือนะครับผม เช่น ผมถือเลเซอร์ใช่ไหม ผมกดค้างเลเซอร์แล้วผมกด ulti ปุ๊บ เนี่ย เลเซอร์เราจะใหญ่นะครับผม แล้วทำ damage ให้มากขึ้นนะครับผม อาวุธดาบเนี่ยบางอาวุธ เรากดค้าง เรากดค้างใช่ไหมเออเรากดตีปุ๊บ แต่ถ้าเรากดใช้ skill ปีปุ๊บ แล้วเรากดตีครั้งแรกนะครับผม จะทำการเป็น อาวุธนั้นชิ้นใหญ่ขึ้นหรืออะไรขึ้นนะครับ คล้ายๆกับแหวนแดงหรือแบบ buff ของคนเถื่อนนะครับ ตามนั้นนะผม ก็ถามว่าทำไมผมอวยตัวนินจาอะไรขนาดนี้หรือรีวิวมันมากบ่อยหรือลงคลิปบ่อยๆก็ เข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นตัว main ผมนะครับ ผมเล่นตัวนี้บ่อยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และข้อมูลผิดไปแล้วก็ต้องขอโทษทีนะครับ